อยู่ในสถานการณ์ยานะคะเป็นอาจารย์สอนคณะเภสัชนะคะความคืบหน้าเรื่องยาอาจารย์รู้หมดอยู่แล้วนะคะกรณีเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิบัตรนี่มีมานานแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ คือกรณีที่เกิดขึ้นณขณะนี้นั้นเนี่ยถ้าเราลองไม่ลืมอดีตนะคะ
ค่ะ
อดีตนั้นเนี่ยตอนช่วงปี 2534 เราเองก็ถูกสหรัฐกดดันโดยใช้มาตรา 301 เหมือนกันนะคะในการที่จะให้เราแก้ไขกฎหมายสิทธิบัตร เพื่อขยายการคุ้มครองไปคุ้มครองในเรื่องของสิทธิบัตรผลิตภัณฑ์ยาซึ่งเดิมเนี่ยกฎหมายเดิมของเรานั้นเนี่ยเราคุ้มครองในเรื่องของกระบวนการผลิตยาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ขอขยายอายุสิทธิบัตรจาก 15 ปีเป็น 20 ปีเพราะฉะนั้นในช่วงนั้นเนี่ย
ค่ะ
นักวิชาการเองนะคะก็พยายามที่จะออกมาให้ข้อมูลว่าถ้าเรายอมรับสิทธิบัตรผลิตภัณฑ์ยานั้นเนี่ยประเทศไทยอุตสาหกรรมยานั้นเนี่ยจะหมดโอกาสในการพัฒนาอุตสาหกรรมนะคะโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยาชื่อสามัญและก็
ค่ะ
ต่อไปส่งผลกระทบก็คือก็จะมีการผูกขาดเจ้าเดียวนานขึ้นเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็จะใช้ยาแพงขึ้นเพราะฉะนั้นการต่อสู้นั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนขณะนี้เลย
ค่ะ
บริษัทยาต่างชาติเองก็พยายามใช้ทุกสื่อโฆษณาแล้วก็บิดเบือนข้อเท็จจริงโดยบอกว่าไทยเรานั้นเนี่ยเป็นโจรสลัดปล้นทรัพย์สินทางปัญญาของเขาขนาดนั้นเลยนะคะซึ่งในเรื่องของสิทธิบัตรนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่อธิบายค่อนข้างลำบากนะคะเพราะฉะนั้นแรง
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ค่ะ
การที่จะขยายข้อมูลทำความเข้าใจนั้นเนี่ย เราก็สู้เขาไม่ค่อยได้แล้วก็ประกอบกับเขาใช้มาตรา 301 ในเรื่องของจะตัด GSP เรานะคะเพราะฉะนั้นในปี 2535 เราจึงยอมแก้ไขกฎหมายสิทธิบัตรซึ่งขณะนั้นเนี่ยเราจะเห็นชัดว่าอินเดียไม่ยอม
ค่ะ
นะคะและก็ณขณะนั้นเองอุตสาหกรรมยาของไทยนั้นเนี่ยก้าวหน้ากว่าอินเดียเยอะเราผลิตยาได้คุณภาพดีกว่าอินเดีย แต่ว่าอินเดียนั้นเนี่ยไม่ยอมแก้ไขกฎหมายสิทธิบัตรจนกระทั่งมาแก้ไขตามข้อตกลงทริปในเมื่อ3 ปีที่แล้วนี้เองเพราะฉะนั้นอินเดียก็ใช้โอกาสในการพัฒนาอุตสาหกรรมยาณขณะนี้อุตสาหกรรมยาของอินเดียนั้นเนี่ยก้าวหน้าขนาดที่ผลิตยาใหม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นนี่คือบทเรียนสำคัญเลยนะคะของวงจรอุบาทของการที่ใช้
ค่ะ
มาตรการทางการค้ามากดดันแล้วก็ให้เราแก้ไขกฎระเบียบก็ตามให้เราเนี่ยไม่ใช้ณขณะนี้นั้นเนี่ยให้เราไม่ใช้การใช้สิทธิ์ตามสิทธิบัตรนะคะซึ่งเป็นมาตรการที่ถูกต้องตาม ทั้งกฎหมายไทย ทั้งกติกาข้อตกลงทริปมาตรา 31B ชัดเจนนะคะว่า
ค่ะ
ในกรณีเนื่องจากว่าในการ ให้สิทธิบัตรนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีการผูกขาดตลาดแต่เจ้าเดียวในเรื่องของการผูกขาดตลาดนั้นเนี่ยทุกคนต้องยอมรับว่ามันจะมีเกิดผลเสียถ้าการใช้การผูกขาดตลาดนั้นเนี่ย ก่อให้เกิด การเข้าไม่ถึงยา นะคะซึ่งในกติกาข้อตกลงทริปเองนั้นเนี่ยก็สร้างสมดุลอันนี้สร้างเครื่องมือที่เรียกว่าCL
ค่ะ
อันนี้นะคะก็คือการใช้สิทธิ์ตามสิทธิบัตรนี้เพื่อให้รัฐบาลสามารถที่จะจัดการกับปัญหาสาธารณสุขได้
ไม่ต้องโดนผูกขาด
ค่ะไม่ต้อง
ค่ะ
โดนผูกขาดเพราะฉะนั้นเปิดให้มีการแข่งขันนั่นก็คือการใช้สิทธิ์นะคะโดยรัฐบาลนั้นทำได้3เงื่อนไขก็คือเงื่อนไขแรกนั้นเนี่ยก็คือเรื่องเร่งด่วน
ค่ะ ค่ะ
2เรื่องฉุกเฉิน3ใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะที่ไม่หวังผลกำไร
อืม
ซึ่งประเทศไทยนั้นเนี่ยเราประกาศชัดเจนในการใช้สิทธิ์ของเราในยา3ตัวนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็คือใช้ในระบบหลักประกันสุขภาพ ใช้ในระบบประกันสังคมใช้ในระบบการเบิกจ่ายของ ข้าราชการ
ก็เข้าเกณฑ์ก็ไม่ได้เป็นทางธุรกิจ
เข้าหมดเราก็ไม่ได้เป็นธุรกิจนะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็เราก็ให้ค่าตอบแทนในการใช้สิทธิ์ด้วยนะคะ แล้วก็ในตามกติกานั้นเนี่ยก็คือว่าเมื่อเราประกาศในการใช้สิทธิ์แล้วประกาศค่าตอบแทนแล้วนั้นเนี่ยก็จะมีการเจรจาในเรื่องของค่าตอบแทนว่าถ้าบริษัทไม่พอใจในค่าตอบแทนก็มาเจรจาถ้าตกลงกันไม่ได้อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญานั้นเนี่ยจะเป็น
ค่ะ ผู้เจรจา
ผู้ตกลงสุดท้ายนะคะไกล่เกลี่ยสุดท้ายจนได้ข้อตกลงประเด็นจึงอยู่ที่ว่าเมื่อเราประกาศใช้สิทธิ์ไปถูกต้องตามกติกาทุกอย่างนะคะ
อืม ค่ะ ก็เหลือแต่เจรจา
การเจรจาก็ได้ดำเนินการไปแล้วก็คือว่ากระทรวงสาธารณสุขเองได้ตั้งคณะกรรมการในการเจรจานะคะซึ่งดิฉันเองนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในกรรมการชุดนี้ที่มีท่านเลขาธิการสำนักงานอาหารและยานั้นเนี่ยเป็นประธานท่านก็เชิญบริษัทยาทั้ง3บริษัทนั้นเนี่ยมาเจรจาแต่ปรากฏว่า
อ๋อ ค่ะ
ทั้ง3บริษัทนั้นเนี่ยท่านบอกว่าท่านจะยังไม่เจรจาในเรื่องค่าตอบแทน ท่านก็เสนอว่าท่านจะลดราคา
อ๋อก็คุยกันคนละเรื่องถ้าอย่างนั้น
คนละเรื่องเราพยายามบอกว่า
เข้าใจเข้าใจ ค่ะ
ท่านลดราคาเราก็จะรับข้อเสนอในการลดราคาแต่ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเราได้ประกาศการใช้สิทธิ์แล้วเพราะฉะนั้น ท่านพอใจไหมในค่าตอบแทนที่เราประกาศไป 0.5% ท่านก็บอกว่าท่านยังไม่
ค่ะ ยังไม่คุยเรื่องนี้
คุยเรื่องนี้นะคะ
ถ้าอย่างนั้นดิฉันต้องขอถามท่านโฆษกกระทรวงสาธารณสุขหน่อยนะคะเราพาคุยเรื่องหนึ่งแต่เขาไม่คุยอีกเขาไม่คุยกับเราก็ไปคุยอีกเรื่องหนึ่งทางกระทรวงทำยังไงคะเนี่ย
ครับผมเรียนว่าตรงนี้เรื่องแรกขอยืนยันก่อนนะครับว่าการที่เราทำในครั้งนี้นั้นเนี่ยถูกต้องตามกติกาทั้งกฎหมายในประเทศเราแล้วก็กฎหมายสากลนะครับเพื่อที่พี่น้องประชาชนที่ได้รับทราบข้อมูลจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจเรื่องนี้นั้นนี่เรามีฐานข้อมูลหลายเรื่อง
ค่ะ
ฐานข้อมูลทางวิชาการ ฐานข้อมูลทางกฎหมาย แล้วก็ผู้ที่ทำเรื่องนี้เราก็ได้ปรึกษาหารือกันทุกกระบวนการทุกระดับนะครับ ก่อนที่จะปฏิบัติการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าเราเดินมาถูกทางแล้วอย่างนี้เนี่ยกติกาที่เรากำหนดเหมือนที่อาจารย์จิราพรได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเรากำหนดค่าตอบแทนให้เขาด้วยนะครับ เราไม่ได้เอาสิทธิ์ฟรีนะครับ
ค่ะ
0.5% เพราะฉะนั้นเนี่ย 0.5% จริงๆแล้วนี่เมื่อประกาศแล้วเขาต้องมาคุยกับเราว่าพอใจไหม ถ้าไม่พอใจก็เป็นอำนาจทางกฎหมายของท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ค่ะ
ที่จะเป็นคนกลางในการเจรจาเพื่อที่ได้ข้อยุตินะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าเมื่อเราประกาศใช้สิทธิ์ไปแล้วเนี่ยต้องเดินตามกติกานะครับ แล้วการจะเจรจาอีกขั้นตอนหนึ่งเรื่องของการลดราคายาก็เป็นอีก step หนึ่งอีกขั้นตอนหนึ่งเช่นเดียวกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นยืนยันหลักการของกระทรวงสาธารณสุขก็คือว่าหนึ่งเราทำถูกต้องตามกฎหมาย เรามีการปรึกษาหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกฎหมายนั้นไม่ใช่เฉพาะกฎหมายในไทย กฎหมายระหว่างประเทศด้วย
คือต่างประเทศเขาก็มีเงื่อนไขอย่างนี้เหมือนกันการใช้สิทธิ์
ใช่ครับ
เหมือนกัน
เหนือสิทธิบัตรหรือว่าใช้สิทธิ์ตามสิทธิบัตรเขาก็
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันครับ
เป็นอย่างเรา
ใช่ครับ
คือถ้าไม่ใช่เพื่อธุรกิจก็มีสิทธิ์ที่จะผลิตยาออกมาได้
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เราประเทศเดียวนะที่แปลกประหลาด
ไม่ใช่ครับ
ก็ประเทศอื่นเขาก็ใช้สูตรเดียวกับเรา
ครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาด